เพิ่มมาอีกเนาะแต่ตอนนี้เราดูที่ HSK สาม ก่อนนะคะ HSK สาม ก่อน ซึ่งวันนี้ตั้งแต่ที่เราซื้อสอนมาถึงตรงนี้นะตั้งแต่ที่เราซื้อแนะนำมาถึงตรงนี้นะทุกคน สิ่งเดียวเลยที่เราซื้อจะบอกก็คือว่า การที่เราจะจำคำศัพท์แบบสายชิวอะ ให้เราเริ่มจากตัวที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน เริ่มจากตัวที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน วิธีการท่องศัพท์ของแต่ละคนแตกต่างกัน เมื่อก่อนนั้นเราซื้อเองก็เป็นคนหนึ่งที่ท่องศัพท์แบบเขียนทีละตัว สมมุติว่าในตำราให้มาแบบนี้ เห็นไหมคะ เราซื้อก็จะท่องตั้งแต่ตัวที่หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ท่องไปเรื่อยๆ พอไปทำอย่างอื่นกลับมาเอ้า ก็ต้องกลับไปท่องหนึ่งสองสามสี่มาใหม่ มีใครเป็นแบบนี้บ้าง มีใครเป็นแบบนี้บ้าง มันก็เลยไปไม่ถึงตัวหลังๆสักที นะคะ กลายเป็นว่าเวลาท่องศัพท์สอบเนี่ย